สวัสดีครับ ก็พอดีมีท่านผู้ชมนะครับถามมาว่า จะใช้มัทฉะตัวไหนดีถ้าแบบในตามท้องตลาดนะครับ ที่แบบว่าหาซื้อได้ง่ายๆ ก็คือแบบไม่ต้องแบบเพิ่มคอสในการต้องแบบเสียค่าส่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีตัวนี้มาแนะนำครับ แต่ว่าจากในรูปนี้ก็จะเป็นตัวที่เราได้ทดลองมาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ใครก็สามารถไปชมคลิปในยุคแรกๆได้นะครับ ก็จะมีหลายตัวที่เราทดลองกัน แล้วนี้ผมก็มาเจอแบรนด์นี้ครับ ตัว คาวามิเนี่ยครับเป็นคาวามิก็คือทำออกมาใหม่ใช่ไหมก็คือจะเป็นแถบสีแดงก็จะเป็นอุจิมัทฉะ เดี๋ยวไงเรามาลองดูกันเลยครับ ก็เนี่ยจากสีก็จะมีความเป็นเขาเรียกว่าเขียวออก ยังไงครับ ใบตองอ่อนนะครับ ก็คือถือว่ายังอยู่ในเกรดแบบว่าคลาสสิกอยู่นะ แล้วก็ชงตามสูตรเราเลยครับ 2 ช้อน 2 ช้อนผมก็คือเทียบเท่ากับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ละลายด้วยน้ำอุ่นครับผม ประมาณ 50 ml ครับผม ก็นะครับตีวนให้เขาละลายดีก่อนนะ แล้วก็สะบัด ตามสเต็ปของเราได้เลยครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็นแถบม่วง อันนั้นก็จะน่าจะเป็นพรีเมียมกว่านะครับ เนี่ยก็จะได้ครีมขึ้นครีมประมาณนี้ ด้านล่างก็จะเป็น นมสดครับผม นมสดนี่คือเพียวๆนะครับ 125 ml ก็คือของผมจะไม่แบบ มีข้นหวานข้นจืดอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นความหวานแค่น้ำเชื่อมครับผม 15 ml ถามว่าตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เพราะว่าเผื่อบางใครแบบว่า ชอบหอมมันอะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนตัวเรามองว่ามันไปกลบมัทฉะ ก็จะชงกันแบบนี้ ก็ เทได้เลยครับ เพราะว่ายังไงก็แยกชั้นครับ เพราะว่ามันมีความหวานจากน้ำเชื่อมนะ ทำให้นมมีความหนาแน่นนะ นี่เลยครับผม ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟครับ นำมาชิมกันดูนะฮะ คือยังไงนมด้านล่างก็คือเป็นปกติครับ คือแค่นมสดกับน้ำเชื่อมก็หอมอร่อยแล้วนะ เดี๋ยวชิมมัทฉะด้านบน คือตัวมัทฉะเขาไม่ได้ขมฝาดมากนะครับ คือยังมีความหอมค่อนข้างละมุนทีเดียว แต่พอคนเข้ากันเนี่ยก็จะ สีก็จะ drop ลงไปครับก็พอเจอนมก็คือเขายังไม่ได้แบบเขียวนะ คือยังไม่ได้อยู่ในแบบพรีเมียมหรือ excellent อะไรเงี้ย แต่ถามว่า ทั่วไปนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามด้วยครับผม ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ